น้องดิวรออยู่นะครับดิวบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่อยู่ในย่านลำลูกกานะครับเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมาตั้งชื่อเรื่องนี้มาว่าบ้านวิญญาณเฮี้ยนถ้าดิวพร้อมแล้วสวัสดีครับดิวค่ะสวัสดีค่ะพี่นัทนะครับค่ะดิวรับฟังอยู่แถวไหนตอนนี้อยู่แถวสาทรค่ะสัญญาณการรับฟังเป็นอย่างไรบ้างดีมากเลยค่ะตอนนี้ดีมากแล้วตอนนี้ทําอะไรอยู่ครับ ตอนนี้เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดอะค่ะเพิ่งกลับมานะค่ะโอเคตื่นเต้นหรือเปล่าไม่ค่ะไม่นะโอเคมาเรา<ฆ>ย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมาบ้านหลังนี้นี่บ้านที่ดิวอยู่ป่ะเป็นบ้านที่หนูอยู่คะ่ะเป็นบ้านที่แม่ซื้อคะอ่ะอ๋อแล้วตอนนี้อยู่ที่บ้านหลังนี้ป่ะไม่กล้ายอยู่ก็คือย้ายออกอะค่ะอ๋อเอาเอาเอา,เอามาย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมาไปเจออะไรมาครับ ก็คือว่าแม่เขาไปเจอบ้านอยู่หลังหนึ่งค่ะที่เป็นบ้านที่แบบรอบๆอ,บอะ่ะคือเป็นป่าแล้วก็แบบมีนามีแบบ <c oughs> ก็คือแบบมันสงบมันเงียบอะค่ะ <c oughs> ก็จะไม่ค่อยมีบ้านมีไม่ถึงสิบหลังอะค่ะที่อยู่ในซอยนั้นนะคะ <c oughs> ใช่ค่ะก็พอมาอยู่ก็ย้ายมาก็มีคนย้ายออกพอดีก็ค่ะก็เลยได้ย้ายเข้าไปอะค่ะทีนี้ใช่ครับ <c oughs> แต่ก็ ตอนนั้นก็เหมือนมีแบบบ้านอะย้ายออกตลอดเลยอะค่ะในซอยบ้านก็ก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันว่าทําไมเขาย้ายออกกันแบบติดป้ายขายบ้านหลังนู้นหลังนี้ก็แบบเออทำไมย้ายออกกันแต่เราก็เพิ่งย้ายเข้าไปใหม่ทีนี้แบบซื้อด้วยไงพี่ก็เลยแบบก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่าหนูก็ยังแบบวัรุ่นก็ไม่สนใจอะไรพี่เพราะว่าไม่ได้เชื่อเรื่องนี้เลยลักษณะบ้านเป็นยังไงครับใช่ค่ะลักษณะบ้านเป็นยังไงครับดิว เป็นบ้านไม้ส่องชั้นออกอโบราณโบราณเลยค่ะพี่อ,อ,อใช่จะขายบ้านสงไทยอย่างนั้นนะคะคใช่ก็เลยแบบไปถามว่าทําไมเขาถึงย้ายออกกันหรออะไรเงี้ยชาวบ,บ้านแถวนั้นก็เลยบอกว่าแบบเจ้าที่แถวนั้นมันแรงนัหนูอะไรเงี้ยก็หนูก็เลยแบบไม่ไม่ค่อยเชื่ออะไรเงี้ยคุณแม่ก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันใช่มีแค่ยายที่แบบเป็นคนแบบ คนแก่อะค่ะก็เลยแบบเออฟังฟังเขาไว้หน่อยก็ดีนะลูกอะไรอย่างเงี้ยครับอืมแต่หนูก็เพิ่งย้ายเข้าไปอยู่ก่อนแบบไม่นานอะไรเงี้ยมันก็มีเรื่องบังเอิญเกิดขึ้นนะคะอ,อคือเป็นนาผู้ชายของหนูย้ายเข้ามาอยู่ได้ประมาณสองอาทิตย์ปกตินาจะอยู่ในกรุงเทพแล้วทีนี้ย้ายมาอยู่ลำลูกกาก็คือแบบ เกิดเรื่องขึ้นวันนั้นเป็นเป็นงานบวชของของเพื่อนนะ้าทีนี้ก็ไปกันทางบ้านเลยร,ระหว่างตอนนั้นก็มันมันประมาณดึกแล้วล่ะค่ะที่แล้วทีเนี้ยก็แต่ทุกคนก็แยกย้ายก,กันเข้าบ้านหมดญาติญาต์ต่างคนก็ต่างกลับขับรถกลับบ้านเนี้ยค,ค่ะใช่แล้วก็น้าเขาก็โดนรถชนนะคะเกิดอุบัติเหตุแล้วก็โดนรถชนเสียชีวิต <c oughs> หน้าปากซอยบ้านเลยค่ะใช่ครับ อฮะใช่แล้วหลังจากนั้นก็งานศพก็เสร็จไปแล้วทีนี้ก็แบบก็มีเนนะคะเป็นญาติก็แบบมาบวชให้น้าที่เสียไปอ่ะคะ่ะครับ huh. หลังจากนั้นไม่นานก็เนนก็กินยาเสียชีวิต uh uh. ยาฆ่าตัวตายค่ะอ๋อแล้วงไงต่อ uh. หนูก็งงเหมือนกันแล้วทีนี้ก็ไม่นานเหตุการณ์ก็ผ่านไปอีก แต่ตอนนั้นรู้สึกว่าแบบงานศพมันถี่มากอะคะอ่ะแถวแถวบริเวณย่านที่หนูอยู่อะคะอ่ะเริ่มไม่ไหวแล้วอืมอ่ฮะทีนี้เป็นเราก็เจอแบบไปพักผ่อนไปเที่ยวให้แบบผ่อนคลายกันบ้างรู้สึกแบบไปแต่ง,งานศพไปแต่ง,งานศพอะไรอย่างเงี้ยค่ะครับพอดีเป็นวันเกิดน้องชายคุณเล็กดิวก็เลยจะไปทะเลกันตอนนั้นค่ะก็ดิวก็กำลังขับรถไปรับน้องเนี่ยแหละคะ่ะที่ลำลูกกาแล้วทีนี้ น้องก็อยู่ดีรถกระบะก็มาชนน้องเสียชีวิตเลยอ๋อนี่สามรายคือคนใกล้ตัวของคุณดิวสามรายที่ใช่น้องชายคนเล็กครับหนูก็รู้สึกรู้สึกไม่ค่อยดีแล้วนะตอนนั้นน่ะรู้สึกหลอนแล้วอะใช่ก็เลยแบบแบบเออจะเอายังไงดีจะอยู่บ้านนี้ต่อไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แต่ก็กลัวนะแต่ทีนี้ ยายก็อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยค่ะที่บ้านอะไรเงี้ยก็เลยแบบไปอยู่บ้านกับยายมีคืนหนึ่งที่ที่บ้านอะไรเงี้ยแม่ไม่ได้อยู่บ้านหรอกแต่ว่าแบบทั้งคืนอะไรเงี้ยได้ยินเสียงแบบคนคุยกันเป็นเสียงแม่เป๊ะเลยนะใช่ก็เลยแม่กลับมาตอนเช้าถามอ้าวแม่ตกใจแม่ไม่ได้อยู่บ้านหรอเมื่อคืนนี้เาคุยกัันยงไงม่ได้อยู่อะไรเงี้ยเขาคุยกันยังไงก็คุยกันเหมือนแบบเหมือนคนคุยกันนะพี่คนคุยกันทั้งคืนอ่ะอ๋อแต่เป็นเสียงแม่เรา เป็นเสียงแม่หนูพี่คุยกับใครอะ่ะคุยกับแบบคุยกับพ่ออะไรอย่างเงี้ยอ๋อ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 เราพ่อแม่ก็ไม่ได้อยู่บ้านเขาเขาแบบไปต่างจังหวัดกันวันนั้น่ะแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ติดต่อกันอะไรเงี้ยครับก็ไม่ได้แปลกใจอะไรใช่แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งหนูก็ไปบ้านแฟนเหมือนกัน ทีเนี้ยยายได้ยินเสียงก็ได้ยินเสียงหนูหนูก็กลับมาตอนเช้ายายถามอา้าเมื่อคืนเองไม่ได้อยู่บ้านเหรอ oh. หนูบอกไม่ได้อยู่ค่ะยายเมื่อคืนหนูไปบ้านแฟนหนูมาเนี่ยเพิ่งกลับมาเนี่ยตอนเจ็ดโมงเช้า oh. อ่จากนั้นก็ก็เริ่มคิดกันแบบมีแม่มียายแบบครอบครัวทั้งครอบครัวมานั่งคุยกันจับขาวคุยกันแล้วค่ะ hmm. ว่าจะอ,อยังไงกับบ้านนี้ต่อไปมันเริ่มไม่ไหวแล้วไงอื hmm. ใช่เราคิดว่าน่าจะเกิดเพราะว่าตอนที่หู่บ้านนู้นยังไม่ได้ย้ายมามันยังไม่เกิดอะไรขึ้นไงคะพี่ครับค่ะแล้วทําไมถึงคิดว่าเป็นบ้านหลังนี้อ่ะเพราะว่ามันแบบมีคนเสียชีวิตแบบเป็นผู้ชายทั้งนั้นเลยที่เป็นญาติดีอ่ะพี่อ๋ออ๋ออ๋อก็เลยไปถามแบบถามหมอดูอะไรอย่างเงี้ยคะ่ะที่เขาแบบเป็นเจ้าทรงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าแบบบ้านเนี้ยแบบ เจ้าที่แรงเขาห่วงอะไรเงี้ยเขาห่วงบ้านเนี่ยแบบไม่เขาจะเอาไปอยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับชอบแบบเป็นเป็น,ปนแบบเป็นผู้หญิงจะเอาแบบผู้ชายไปอยู่ด้วยเขาเหงาอะไรเงี้ยค่ะอืมฮอืมแบบวุ่นวายไปหมดตอนนั้นก็เป็นงานศพอะค่ะเขาห่วงที่มากแล้วหลังจากนั้นยังไงอะครับก็ไปก็ไปถามแบบคนสมัยก่อนเนี่ยค่ะเขาบอกว่าปีนี้มันเป็นปีแบบ ผีหาเป็นปีที่ผีลงมาเอาคนไปเยอะอๆะคะ่ะเพราะว่าแบบหลายคนก็เสียชีวิตเป็นยงเป็นญาติกันตอนนั้นแต่งานศพไม่ได้หยุดหย่อนเลยค่ะคเลยตัดสินใจทิ้งบ้านหลังนี้ทุกวันนี้ก็ล้างอยู่ค่ะเหรอใช่ค่ะก็<ล>ทิ้งเลยลก็ไม่อยู่แล้วอ,อ๋อแล้วหลังจากนั้นได้เจออะไรอีกไหมหลังจากนั้นตอนนี้ไม่มีคนเข้าไปอยู่เลยค่ะ อะพี่พี่ย้อนถามดิวหน่อยแล้วกันนะฮะ,ะดิวได้ไปถามคนที่ย้ายออกป่าว่าเฮ้ยทำไมถึงย้ายออกแล้วย้ายออกเพราะสาเหตุอะไรคนย้ายออกนี่ <c oughs> รู้สึกว่าแบบไม่ได้ไม่ได้คุยกันเรื่องย้ายออกทําไมเพราะว่าตอนนั้นหนูหนูกับแม่ก็ชอบบ้านหลังนี้ที่แบบบ้านมันเงียบพี่มันเหมือนแบบมันเหมือนแบบพรเวทมันเหมือนป่ามันเหมือนแบบมีนามีอะไรอ,อย่างเงี้ยค่ะอืแต่เป็นเหมือนคล้ายๆที่แบบไปถามมาก็คือแบบ เป็นที่ค่ะที่ดินเปล่าแล้วก็เป็นบ่อน้ำมาก่อนอือก่อนอื่นเลย<ช>ตรงกลางวันนั้นมันจะสวยมากเลยค่ะที่มันจะเงียบสงบแต่กองกลางคืนก็หลอนมากเหมือนกันอย่างนี้อยากจะบอกว่าขอแสดงความเสียใจก่อนนะที่ที่ญาติญาติเนี่ยเสียชีวิตนะฮะคะ่ะนะ,ะแล้วก็อย่างที่ดิวเล่าให้ฟังก็คือเหมือนกับไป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 ดูไปไปดูดวงหรือว่าไปเข้าทรงอะไรประมาณนั้น,น,นเขาก็บอกว่าเหมือนเจ้าที่ที่เนี่ยเป็นผู้หญิงแล้วก็เหมือนกับจะเอาตัวสามคนนี้ไปถูกต้องปะ ใช่ค่ะอ๋อแล้วทาไมอ่ะเขาบอกสาเหตุบ้างว่าทําไมทําไมเขาถึงต้องเอาไปอ่ะก็เหมือนแบบมาอยู่ในที่ของเขาอะไรเงี้ยเขาไม่อยากให้อยู่แล้วเหมือนแบบเขาเขาก็แบบเคยมาเตือนเราแล้วแต่เราก็ไม่ฟังเพราะว่าตัวหนูเองก็แบบประสบบวญอติเหตุเกือบเสียชีวิตมาเหมือนกันนะคะมาเตือนอยังไงก็มาเตือนแบบ